มี เฮาคบกันมาโดนแล้วได อ้ายว่าเราไปเที่ยวกันบ่
โอ๊ย น้องไปนำอ้ายบ่ได้ดอก น้องก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เรือน ไหนสิกวาดบ้านถูบ้านเฮ็ดกับข้าว โอ๊ย หลายอย่าง อ้ายไปสา
มี อ้ายว่าเรามาสัญญากันบ่
สัญญาหยังเนี่ย
ว่าเราสิรักกันตลอดไป เราสิบ่ถิ้มกันไปไส เราสิอยู่แบบนี้กันไปโดนโดน โอเคบ่
โอเค โอ๊ย อ้ายเราว่ากลับเรือนดีกว่าบ่
ป่ะติล่ะ เดี๋ยวอ้ายสิไปส่ง
ปะ
รถเป็นไรวะ โอ๊ย ทำยังไงเนี่ยถึงจะได้กลับบ้าน
ผู้สาวรถเป็นหยังน้อครับ
รถเป็นไรก็ไม่รู้ค่ะสงสัยซ่อม
ให้ผมช่วยบ่ครับ
ได้ ได้ไหม
ผมว่ามันซ่อมบ่ได้ดอก ผมว่าขี่รถไปกับผมดีกว่า แล้วก็เอารถจอดไว้นี่แหละ
ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
เออ ผมขอเฟซได้บ่
ได้ค่ะ แล้วค่ะ
ขอบคุณนะ
ใครมาส่ง
ไม่รู้อ่ะ พอดีว่ารถพังเขาเลยมาส่งอยู่ตรงนู้นน่ะ
ที่ไหน หน้าคุ้นๆเนาะ
ทำไมเหรอ
คนแถวนี้หรือเปล่า
ไม่รู้แต่ว่าเขาขอเฟซอยู่นะ เดี๋ยวเขาแอดมาแหละ ก็
นี่ เดี๋ยวนี้กูคือบ่ค่อยเห็นผู้บ่าวมาหามึง
เขาคงบ่ว่างแหละ เขาคงเฮ็ดงานช่วยพ่อช่วยแม่เขาอยู่
แม่นบ่วะ บ่แม่นมันมีใหม่ติ เหมือนแบบมันบ่ค่อยสนใจมึงได๋กูว่า
บ่แม่นดอก มึงคิดมากไปเองบ่
มึงระวังเขาไปมีคนใหม่เด้อ บ่สนใจคนนั้น
มึงคิดมากไปเอง กูเป็นผู้สาวเขากูยังบ่คิดมากส่ำมึงเลย
จ้าเพื่อน
นี่ดูนี่ดิ
อะไร
ดูเฟซคนนั้นดิ ว่าเขามีแฟน
คนที่มาส่ง วันนั้น
ใช่ เขา อุ๊ย ทักมา เนี่ย
เออพูดถึงปั๊บทักมาเลย
ตอบไปยังไง
แล้วแต่มึงเลย
ตอบว่าไม่มีแฟนอะ
อืม อืมก็ดีดิงั้นก็จีบเลยดิ
บ้าเป็นผู้หญิงจะจีบเขาก่อนทำไม
อ่ะมึงอยากได้เขาอยู่กูดูออก
หืม
แหมมึงไม่ต้องมาพูดมึงเป็นเพื่อนกูกูมองตามึงแค่นี้กูก็รู้แล้วว่ามึงก็อยากได้เขาเหมือนกัน
เฮ้ย
ถ้าเขาสิฮัก เที่ยวเก่งปานใดกะฮัก มักม่วนปานใดกะฮัก กินเหล้าเลาะซุมื้อกะฮัก
คนอีสาน
ไม่ค่ะเพิ่ง
อ๋อครับบ่อีสานเป็นบ่
ก็ พอได้อยู่จ้ะ
อ๋อ ไปต่อโควิดมายังน้อครับ
ไปมาแล้วค่ะ
หมอเขาว่าจั่งใดน้อ
ติด ติดคนข้างๆนี่แหละค่ะ เคยพาผู้ใดมานี่บ่นี่
บ่ครับยังบ่เคยผู้ใดพามามีโตเป็นคนแรก
แม่นบ่น้อ
แม่น
มีหม้องไปเที่ยวได้ไปนำบ่
ไปครับ
หม้องใดเยอะอยากรู้บ่
เอ้าแล้วแต่ผู้สาวสิพาไปก็ไปตามตั่วเนาะ
ไปติล่ะลุก
แม่ฉันคือเป็นจั่งซี้ นั่นมันแม่นผู้บ่าวอีมี่บ่นั่น
ไส
นั่นมันมากับผู้หญิงผู้ใดนั่น
อุ้ยแม่นอ้ายขวัญบ่นั่น
ไปเบิ่งไป นั่นแม่นั่นนั่นแม่นบ่นั่น
เออแม่นแม่น
ถ่ายรูปไว้
ถ่ายรูป
ต้องไปบอกอีมี่
ฮัลโหลอ้ายอยู่ไสมาหาแหน่ได้บ่อยู่หม้องเก่า
อ้ายบ่ว่างอ้ายเฮ็ดเวียกอยู่แค่นี้เด้อ มี อีมี อีมี
อิหยัง
กูมีข่าวสิบอกมึง
โอ๊ย
อันกูเห็นอันผัวมึงแหมไปกับผู้หญิงคนอื่น
ไปไส
ไปเที่ยวอันอยู่วัด มีโทรโอ้กูมีรูปให้มึงเบิ่งอยู่แป๊บหนึ่ง นี่ แต่ว่ากูว่าผู้หญิงคนนี้คุ้นๆเด้ ฮู้จักบ่
กูบ่รู้นะเขาเป็นผู้ใดล่ะ
ลองถามผู้บ่าวมึงเบิ่ง ทำใจสาเพื่อนถ้าแม่นกินเหล้าก็บอกกูนำเด้อไปก่อนบ๊ะ
เพิ่งสิฮู้สึกฮู้สากับความเจ็บ เพิ่งสิมาพบมาเจอ กับอ้ายที่เป็นตาฮักส่ำนี้ ฮักโดยบ่คิดเลยว่าอ้ายสิไปจากฮักโดยสิฮักนานบ่ไปไสฮอดมื้อตายเป็นคู่กันไปบ่แม่นติ อ้ายก็ดีแสนดีกับน้องคำแพงแล้วจึงได้มื้อนี้อ้ายมาเปลี่ยนแปลงใจอ้ายที่ปั้นให้ไว้ อยู่ไสน้องหาบ่เจอ ใส่อ้ายว่าสิฮักน้องผู้เดียวใส่อ้ายว่าสิฮักเดียวแค่น้อ ใส่อ้ายว่าสิบ่ไปฮักไผ จนฮอดมื้อตายเฮาสิเป็นคู่กัน ใส่
เออตั้งแต่กูไปบอกอีหมี่ว่ากูเห็นผู้บ่าวมันไปกับผู้หญิงคนอื่น
อ้าย
มันคือบ่ทันกลับเรือนวะ
เออบ่รู้
ทักไปถามมันก่อน วิมันโทรมาพอดีเลย ฮัลโหล
ฮัลโหลมึงอยู่ไสมึงมาหับกูแหน่กูบ่ไหวแล้ว
เป็นหยังอะ เออ เดี๋ยวกูไป
อิหยัง
เร็วๆ ไปเร็วๆ พาไปหามันแล้ว อีมี คืนลุกคืนบ่ต้องซาวไปกินเหล้าห้าว คืน ไป มึงมาตั้งห้องดอกมี
นี่วันนั้นไปเที่ยวกับคนนั้นมา
ใคร
ก็คนนั้นไงที่มาส่งอ่ะ
เขาไปเที่ยวที่ไหนกันอีกเนี่ย
ที่วัดแล้วก็ไป
อีกที่หนึ่งด้วย
ที่ไหน ที่นั้นไง
อืมแรดนะมึงเนี่ยกูว่าแล้ว
ไปกินกาแฟกันเถอะ
เออโอเค
เป็นหยังเขาคือต้องถิ่มกูนำกูเฮ็ดดีนำเขา ก็มาที่หม้องไหนอะ
นี่มึงจะมาตีกูหยังนะ สร้างมัน ปล่อยผ่านไปหาคนใหม่ก็ได้ เบี้ยก็สิหมดละโอ๊ย
ยกยก
จกเงินไปซื้อ
ยกยกเอา
ไปซื้อมาอีก
ไปซื้อมาไปเบี้ยมันเหมือนแล้วไปเร็วๆ
ฮัลโหล
ฮัลโหล อยู่ไสอะ ออกมาหาอ้ายแหน่ อยู่สามแยกนี่ อ้ายรออยู่นี่เด้อ เออเออ
โอเค เดี๋ยวไป
อ้ายว่าเราเลิกกันเถาะ
กลับมาเป็นคือเก่าได้บ่ บ่เลิกได้บ่
บ่ต้องพยายามดอก
หน้าที่คนแพ้ได้เป็นแค่ผู้บาดเจ็บจากฮัก สิเจ็บคอยหรือว่าเจ็บหนัก
เอา อีมี
ก็ขึ้นกับว่าฮักเขา
บ่เป็นหยังดอกอย่าไปสุดไปเสียใจจำผู้ชายคนเดียวปะกลับเฮือน
ส่ำใด ตอนนี้คนแพ้ ก็เจ็บแค่สิลุกยืนบ่ได้ กลืนน้ำตาบรรเทา อาการหัวใจ จักมือสิลุกให้ไหวบ่ต้องเป็น
น้องมักอ้ายบ่
ฮักแล้วเนาะ
อ้ายก็รักน้องคือกันล่ะ
แม่นบ่น้อแม่นมีผู้ใดอีกคนบ่
บ่มีดอก อ้ายรักน้องผู้เดียว
บ่ มาดูควายดู
ขวดน่ะมันเป็นแบบ
ก็มันเหมือน
มันเป็นสีขาว สัญญาได้บ่ว่าสิรักอ้ายคนเดียว
สัญญา
มา
แล้วสัญญาได้บ่ว่าจะบ่มีไผ
สัญญา ว่าสิบ่มีไผมีแต่น้องผู้เดียว
ฮัลโหล โอเค เดี๋ยวไป เขากลับบ้านก่อนเด้อ
ไผโทรมา
หมู่โทรมา
อ๋อ
กูว่ากูลืมเขาได้แล้วแหละ
แม่นบ่
กูทำใจได้แล้ว
แม่งอย่าให้รู้ได้ว่ามาแอบร้องไห้น่ะ
บ่มีแล้วส่ำผู้ชายเนาะแตดเฮงซวยบ่มีหยังดีพออย่างเป็นหยังกูต้องไปคิดนำเขานำ แม่นบ่
จ้าคิดได้ก็ดีแล้วเพื่อน
กูสวยกูหาใหม่ก็ได้ดอก
วันนี้ไม่ได้อยู่เป็นเพื่อนนะ
จะไปไหนอีก
ไปเที่ยว
โอ้ไปหาแต่ผู้ชายนะสิ
ไม่ได้ไปหาผู้ชายไปหาแฟน
ใคร คนไหน
เดี๋ยวก็รู้เองแหละ
เยอะเนอะมึงเนี่ยแรดมากเลยแต่ละวัน
โอ้ก็คนมันสวยเนาะ
สวยอยู่แต่น้อยกว่ากู
โอ้ยอีสัตว์หลงตัวเองอีกละ
ไปไหน
ไปนะ พอแล้วมั้งมึง
ฮัลโหล อยู่ไส ออกมาหาแหน่ อยู่หม้องเก่านี่ล่ะ เออเออ
มามีหยัง
ไปกับผู้ใดมา
บ่ได้ไปไสมาเดะล่ะ
มีคนใหม่แล้วแม่นบ่
แล้วเป็นหยัง
แล้วคำสัญญาเราเดะ
คำสัญญาน่ะบ่มันบ่มีอยู่จริงดอก
เอ้าเป็นหยังคือเฮ็ดกันแบบนี้
เราเลิกกันซะ บ่ต้องมายุ่ง
บ่เป็นหยังดอกน้องอ้ายเข้าใจ ดี ที่วันนี้เขามีความหมายกว่าอ้าย ถึงแม้ฮอยฮักวันเก่าของสองเฮายังรบกวนหัวใจถึงเสียดาย แต่อ้ายรู้ว่าเสีย เจ้า ไปแล้ว